สวัสดีค่ะ Still good morning. <laughs> Good morning Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ แม่บ้านจะมาทำการทอดสปริงโรลนะคะ ที่แม่บ้านเฮ็ดกับโซฟี่นะคะ อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว ที่เฮ็ดกับโซฟี่แล้วก็เอาเข้าช่องแข็งไว้นะคะ จะกินแล้วก็เอามาทำการทอดเลยนะคะ อู้ตายแล้วทอดครั้งเดียวเลยดีกว่า อู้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 ตายตายละตายละ 2-3 วันที่ผ่านมาแม่บ้านกะพักผ่อนนะคะบ่ได้ไปทำงาน เพราะว่าว่างวันพุธแม่บ้านก็ไป birthday party ว่าซั่นไปวันเกิดนะคะ วันเกิดของพี่คนไทยเพิ่นโดนๆค่อยได้ออกงานเทื่อ <laughs> ในรอบจักว่าเท่าใดปี กับเพิ่นไปจัดอยู่ร้านอาหารไทยจั่งซี้นะก็ไปกินข้าวกันนั่นล่ะก็ไปกินไปดื่มจั่งซี้นะแม่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโออิหยังดอกเพราะว่ามันเป็นการส่วนตัวของเพิ่นนะเพราะว่าส่วนมากคันแม่บ้านไปจั่งซี้แม่บ้านก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปวิดีโออยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของงานเพิ่นจั่งซี้นะมันบ่แม่นของแม่บ้านก็แล้วแต่เพิ่นสิอันนี้บ่จั่งซี้นะเราก็ให้เกียรติช่วงนี้นะคะอะไรอะไรก็แพงอุ้ยตายแล้วเสียงดังจังเลยอะไรอะไรก็แพงเบิดเอาผักใส่ในนี่เดี๋ยวแม่บ้านสิกินผักเยอะๆนะคะช่วงนี้น้ำมันก็ขึ้นราคานะคะน้ำมันก็ราคาก็เพิ่มจากตะกี้ปอนด์50นะเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นปอนด์70ไปแล้วนะคะเกือบสิ2ปอนด์แล้วนะคะลิตรหนึ่งนะก็สิเป็นลิตรละปอนด์ปอนด์หนึ่งก็40เกือบสิพอ100แล้วนะคะอีกจักหน่อยก็สิถึง100แล้วเบิ่งทรงลิตรละ100จั่งซี้แพงมากอะไรค่าอาหารอุ๊บแม่บ้านพลิกลงไปก่อนอาจจะเสียงดังจักหน่อยนะคะเพราะว่าทอดอันมันแตกอาหารการกินบิลค่ากับข้าวก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นจั่งซี้นะแบบราคาของก็ผลกระทบจากสงครามนั่นล่ะสงครามมันเฮ็ดให้น้ำมันมันราคาสูงขึ้นจั่งซี้นะบิลค่าแก๊สค่าหยังก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันในการขนส่งแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยอะไรก็เลยแพง ราคาอาหารราคาอันนี้ก็ขยับขึ้นตาม ตอนนี้ใกล้สิได้ย่างไปเฮ็ดงานแล้วค่ะบ่ไหวแล้วแพงเหลือเกินน้ำมัน รถแม่บ้านยังคันใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> สีโซฟี่ห่อนั่นแหละ ยังร้อนๆอยู่เลย อันนี้มันแตก เราล้างมือก่อนสิ อุ๊ย จัดใส่จานนะคะ บนตา บนตัวทาราไปเสิร์ฟสามี อันนี้ก็ของแม่บ้านเองนะคะ กินอันแตกๆเนี่ยละเฮา <laughs> อันงามๆเอาไปเสิร์ฟสามี ร้อนและร้อนเลยนะคะ นี่นะคะอาหารเที่ยงของแม่บ้าน สปริงโรลกับน้ำจิ้มไก่นะคะ กับผัก มากินกันต่อนะคะ นี่นะคะของแม่บ้านกินไปแล้ว2อัน <laughs> กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม กับผัก นี่อาหารเที่ยงแม่บ้าน กินกับผัก มื้อนี้พ่อบ้านเราหยุดนะคะ หยุดวันศุกร์ บ้านเลยทอดเครื่องหนึ่งไปให้เรา เก็บอันใหม่มากิน ตอนนี้ก็ได้เบิ่งแต่สถานการณ์นะคะ เกี่ยวกับสงครามเนี่ยล่ะ สิได้ไปแวะร้านจีนอยู่ เพราะว่าพวกน้ำปลาน้ำหยังของแม่บ้านเบิดละ <coughs> สิไปซื้อซอสเครื่องปรุงไว้ เก็บไว้ให้โซฟี <laughs> ผมกินบ่เบิดดอก แม่บ้านอิ่มก่อน เย็นนี้ก็ทำงานนะคะ ทำงานศุกร์เสาร์ หยุดอาทิตย์ ทำอีกทีวันจันทร์ แล้วก็หยุด <laughs> ทำพฤหัสศุกร์ โอ้ พุธพฤหัส เพราะว่าเสาร์หน้าสิไปเยี่ยมย่า ไปเยี่ยมแม่ย่า ที่จริงแฟนแม่บ้านลาวอยากไปหาหมู่ลาวล่ะ เลยถือโอกาสไปเยี่ยมย่านำ อร่อยมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ <laughs> ชีวิตที่อังกฤษ มื้อนี้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง เต็มฟันเลย เพราะว่า เดี๋ยวเอาส้มสักลูกก่อนสิ แม่บ้านมากินส้มนะคะ มากินส้ม อันนี้ลูกนี้ลูกเล็ก เว้าเรื่องเฮ็ดงาน หม่องเดี๋ยวนี้คนก็ขาดหลายหลายหม่องเฮ็ดงาน เพราะว่าพนักงานมันบ่พอจั่งซี้นะ ส่วนมากสิคนสิขาดประจำอยู่แล้วล่ะ ก็คือว่าเฮ็ดงานโรงพยาบาลเนาะ บางคนเขาก็ป่วยก็หยังจั่งซี้นะ ตอนนี้เคสโควิดอยู่โรงพยาบาลก็มีหลายนะคะ ขึ้นหลาย เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็บ่ได้ว่า บ่ว่าบังคับให้ใส่หน้ากากกันแล้ว ก็ฝรั่งก็เต็มที่เลย ฝรั่งก็บ่ใส่หน้ากากกันจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่บ้านก็ยังใส่อยู่ค่ะ แม่บ้านเข้าไปช็อปซื้อของแม่บ้านก็ใส่ หม่องใดที่เป็นตานี้แม่บ้านก็ใส่อยู่แล้วจั่งซี้นะ บัดนี้เคสอยู่โรงพยาบาลมันเลยก็หลาย มันเลยขึ้นหลาย แต่โตแม่บ้านเองก็ยังได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับโดยตรงกับคนติดโควิดเลย เพราะว่าผลมันออกมาแล้ว แบบว่าไปเฮ็ด PCR test ของคนป่วยอยู่โรงพยาบาลนะ พอผลออกมาว่าเป็นโควิด แต่ว่าก็ย้ายบ่ได้ เพราะว่าบ่มีเตียงสำหรับวอร์ดผู้ที่ป่วยเป็นโควิด เพราะมันหลาย แต่ว่าก็ดีจั่งหนึ่งว่า โอ้ ส้ม <laughs> เพราะว่าประชาชนได้รับวัคซีนกันหลายนะ มันก็เลยแบบ ถึงสิเป็นก็บ่เป็นมากจั่งซี้นะ เป็นก็มีผลกระทบอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหลายจนบ่ถึงอาจถึงชีวิตจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มี อันนี้กฎหมายออกมาแล้วล่ะว่าคันเป็นแล้วบ่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้ มันก็เป็นตามอาชีพบางอาชีพ แต่ว่าอาชีพของแม่บ้าน คันแม่บ้านเป็นติดโควิด แม่บ้านก็ยังได้กักตัวคือเก่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเกี่ยวกับคนป่วยเนาะ เฮาสิเอาเชื้อโรคไปแพร่เขาได้จั่งใดจั่งซี้นะ แต่สำหรับบางคนที่เขา แม่บ้านก็บ่ฮู้ล่ะจั่งใด แต่ว่ารัฐบาลว่าบ่จำเป็นต้องควอรันทีนจั่งซี้นะ บ่ต้องกักตัว เดี๋ยวนี้เขาสิผ่อนปลดลงหลาย Living with COVID คือว่าล่ะ ส้ม แต่ว่ามันก็หวานอยู่ แต่ว่ามันส้ม <laughs> ส้มนี่มันมีวิตามินซีนะคะ ช่วยให้เกี่ยวกับเป็นพวกเป็นไข้เป็นต่อต้านจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยสิกินแบบประจำจักหน่อย ค่ะ จั่งใดก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ มื้อแลงก็สิเฮ็ดงาน ได้หยังกินคอยเบิ่งนะแม่บ้าน อาหารแลงของครอบครัวแม่บ้าน แม่บ้านว่าสิเฮ็ดพิซซ่า บ่แม่นเฮ็ดดอก ไปอบพิซซ่า แต่ว่าแม่บ้านสิเฮ็ดป่น <laughs> แม่บ้านสิเฮ็ดป่นปลานะคะ ป่นปลากินกับผักนะคะ มื้อแลงจั่งใดก็พ้อกันใหม่นะคะ ขอมีความสุขหลายๆ มาทักทาย บ่ได้หายไปไสนะคะ ก็ยังอยู่นี่คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก็พักผ่อนซื่อๆ นะคะ สวัสดีค่ะ